พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว หนึ่ง สองสา ม
ไม่ไม่ได้
สนุกจังเลยสไลเดอร์ของไอโกะเนี่ย
ไม่จบเลยอ่ะ
เหรอคะ
ไม่ไปช็อตด้วยอ่ะ
ไม่ไฟช็อตด้วย หนึ่ง
จบ
นั่งดีว้าว
จบ
ช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะ ช้าๆค่ะ
ยังนะ ตั้งนะ
เอามือกอดอกไว้นะคะ
โอเคจ้ะ
โอเคค่ะ นั่งดีก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมา
โอเค
ค่ะ นั่งก่อน นั่งปุ๊บ หนึ่ง สอง เฮ้
โอ้โห
ย
สนุกอะ ว่าสีชมพูก็สีฟ้า
โอ้ยสไลเดอร์ชมพูชุดก็ชมพูนะเนี่ย
เป็ด
ชิงช้าสีชมพ
โยู เกเอ้ย โยเกเอ้ย ให้เด็ก ดูไข่กุ๊ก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 
ไข่กุ๊กกุ๊กเหรอ
วัน วัน
ไข่กุ๊กกุ๊กเหรอคะ
เอ๊ะไข่มันอยู่มาได้เลย